สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ มาเด้อจ้ากินข้าว มื้อนี้ข้อยได้อีหยังกิน แกงเห็ดผึ้ง <laughs> เห็ดผึ้งนะคะพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งใส่เห็ดผึ้งใส่อันหน่อไม้นะคะ มาเด้อค่ะทุกคน เห็ดเก็บเอง หน่อไม้อันน้องสาวเอามาฝากจากเมืองไทยนะคะ พอดีแม่เพิ่นขึ้นมาเก็บหมากไม้เนาะจ้ะ แซ่บ แต่เสียดายบ่มีผักอีตู่นะคะ แต่ว่าใส่ผักกะแยงแทน มีผักกะแยงอยู่ เห็ดผึ้ง อันเมื่อวานนี่แหละค่ะ รสชาติมันคือเห็ดเผิ้งบ้านเฮานั่นแหละ กินเข้าไปมันจะกรุบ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 จังซี้นะพี่น้อง แซ่บ แกงใส่หน่อไม้อันนี้ หน่อไม้แบบเพิ่นเฮ็ดมาแบบฝอยๆ หน่อไม้เผา แล้วเพิ่นก็เอาเฮ็ดแบบฝอยๆ นะคะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ
Italian Veronica Bertolini. Bertolinilla tuossa pallo-ohjelmassa sattui siis iso tiputus. Katsotaan, miten tämä vanne nyt sujuu häneltä.
หน่อไม้ฝอยอันนี้ถ้าเอาไปหมกเนาะ เฮ็ดห่อหมกไก่ใส่ใบยอ อุ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บ ยังบ่เคยเฮ็ดห่อหมกจักเทื่อพี่น้อง ข้อยเฮ็ดบ่เป็น ยังบ่ทันได้ลองอยู่ เข้าไปเบิ่ง Google เดี๋ยวสิลองเฮ็ดจักมื้อก่อน
Yhdistelmä tasapaino, penché ja sivuasento yhdistettynä on arvokas osa.
ขาเห็ด เห็ดเผิ้งอันนี้น่ะ ตอนมาทันต้มน่ะ มันเป็นสีออกเหมือนสีทองทอง สีเหลืองทองนะคะ สีทอง สีเป็นสีเหมือนสีอิฐนะ สีอิฐ ฮู้จักอิฐ สีอิฐบ่พี่น้อง สีอิฐ อิฐก้อนน้อยๆ ก้อนน้อยๆ บ่แม่นอิฐใหญ่เด้อ อิฐก้อนน้อย ตอนมันบ่ทันสุกมันเป็นสีนั่น แต่พอมันสุกแล้วมันเป็นสีนี้ แต่ว่ากินเข้าไปแล้วรสชาติมันจะคล้ายแบบว่าเห็ดตับเต่า จะเหมือนเลยนะคะ เหมือนเห็ดตับเต่าเลย
Hyvä lopetus, erittäin vaikea
อันที่คอยบอกเมื่อกี้
riskiheitto tuet varpaalla ja jalkoihin kiinni.
แต่อันนี้มันจะอ่อน
Tämä oli painokkain
ยิ่งอ่อนยิ่งอร่อย ยิ่งแซ่บ นะคะมันกรุบกรุบกรุบ
suoritus koko pallon tasapainot olivat hyviä ja hypyt korkeita.
หอมผักขะแยง
Ja karsintakilpailuhan jatkuu sitten 20 ja 50 ja silloin sitten pääsemme seuraamaan keila- ja nauhakierroksia. Tässä vaiheessa siis kilpailua johtaa Margarita Mamun ja Suomen Katja Volkova löytyy tuolta sieltä 19. Odotellaan vielä Bertolinin pisteet, niin sen jälkeen näemme tuon kokonaistilanteen
ถ้าได้ผักอีตูน้ำนะพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยเนาะ
kuuden voimistelijan osalta.
หอมกลมกล่อม <laughs> ใส่หอยแมงภู่น้ำ มีหอยแมงภู่แล้วหน่อยก็เลยใส่น้ำ
17 ja 516, yhteispisteet 34, 066. Tämä tarkoittaa sitä, että Bertolini on 18.
แซ่บพี่น้องเอ้ย
Kahden välineen jälkeen. Ja tuo siis vaikuttaa tietysti myös Suomen Katja Volkovan sijoitukseen, joka on nyt siis 20.
ยำลูกโดดไป
Tähän sitten tulokset kahden välineen jälkeen. Kilpailua johtaa Margarita Mamun, kakkonen on Anna-Liisa Ninova, kolmonen Venäjän Jana Kudryavtseva, neljäs Melitina Sanjukova Venäjältä ja viides Korean Son.
แซ่บ จ้ะ
Suomen Katja Volkova siis löytyy sieltä 20 ja kilpailut jatkuvat tuossa kello 20.50, jolloin pääsemme sitten seuraamaan
แกงหม้อบักใหญ่เลย แกง
ratkaisuhetkiä
หมูมา
keila- ja nauhakierroksilla
เปิดประตูให้หมูกันเด้อกำลังสิบอกว่าแกงหม้อบักใหญ่เดี๋ยวหมูมากินน้ำหมูกดโทรศัพท์เอิ้นละแป๊บนึงนะคะพี่น้อง
voimistelijoiden Ja täältä sitten löytyy sieltä 20 Suomen Katja Volkova pisteen 33 882.
ใคร
Tuloksiin päätellään ja jatketaan siis kisaa kello 20.50.
กูถามบอกเออใครกูถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเข้าใจกูไหมเนี่ย เก็บมีดอะไรวางไว้ โอ้เผ็ด กำลังนั่งกินเลย
กูเห็นเขานั่งกันเต็มเขาซื้อคนละลังสองลังป้าดเป็นตะหยามกูคักแท้ แม่กินพาเดินนำหน้ากำลังดูบุหรี่ปุ้ยปุ้ย
วันนี้วันอะไร
วันศุกร์
กูว่าแล้ว
พอซื้อลังสองลังนั่งกันป้าด
เพราะว่าวันศุกร์เขากินกัน <laughs> YouTube นะเว้ยเพื่อน <laughs> กำลังแซ่บเลย
เหรอถ่ายไปเลย
<laughs> เฮ้ย อร่อย ข้าวหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปก้อนดอกสันพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจังมาคุยกันเนาะ อีหยังหูบ่นี่ ไวน์นะคะ ไวน์บลูเบอร์รี่ <laughs> เฮ็ดเอง ถ้าบ้านเฮาก็สาโทนั่นแหละพี่น้องเออ บ้านเฮาสาโทเขาแต่ว่าอันเมืองนอกเป็นสาโทหมากใหม่นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย แซ่บๆ